ฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลทดสอบ check one two two ฮัลโหลทดสอบ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงแจ้งโลดหรือว่าเด๊นท์บางบ่อบางเสาธงก็ได้ แต่ปัจจุบันอยู่บางเสาธงนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้พี่ผู้ชายพี่ผู้ชายสวัสดีครับวันนี้นิดหนึ่งวันนี้นิดหนึ่งวันนี้นิดหนึ่ง <laughs> ขาประจำนะฮะขาประจำมาร้านผมบ่อยนะครับ บ่อยใช่ไหม พี่ก็ทำหน้างงๆสรุปไม่บ่อยแล้วจำผิดมุกมุกนะครับหยอกหยอกหยอกเฉยๆนะฮะเมื่อกี้พี่เขาถามนะครับ หลายรายการเลยนะครับ จะมี rack มีอ่า อะไรลิ้นชักใส่ไม้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเอฟเฟก เอฟเฟกก็คือเป็นเอฟเฟกแยก เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูว่าเอฟเฟกแยกเนี่ย ข้อดี ดียังไง ใน mix ของผมนะครับ เสียสละไปเลยหนึ่งช่องก็คือ aux นะครับ อ่า เข้า aux แล้วก็มาเข้ารูไลน์นะครับไอสิ่งที่เข้ารูไลน์เนี่ย อันนี้ผมต่อเอฟเฟกไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะดันเอฟเฟกนอก check one two ข้อดีของเขาคืออะไร สามารถปรับเบสกลางแหลมได้นะครับ ปรับให้มันมีเนื้อ ได้นะครับ ให้ใสให้ซิกขึ้น ให้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ส่วนในตัว mix เนี่ย เราสามารถปรับเป็น delay echo เพิ่มได้ เช่น ฮัลโหลทดสอบ สวัสดีครับ เช็ค กราบเรียนมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาถึงแล้ว ง่ายไหม นะครับ ไม่ยุ่งยากเลย อันนี้คือเรียกเสียงผสมนะครับ ถ้าเราไม่เสียดายเอฟเฟกใน mix นะครับ เราก็มาใช้เอฟเฟกนอกแทนเอฟเฟกนอกเนี่ยมันสามารถปรับได้ตามอรรถรสตามใจชอบ แต่อันนี้ผมแค่ทดลองคร่าวๆเฉยๆนะครับ ก็ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมาย เดี๋ยวที่เหลือพี่เขาไปทำเอา ชอบใคร ชอบคนนั้นนะครับ หมายหมายหมายความว่า ชอบใครชอบมันนะอ่ะถ้าพูดง่ายๆ พี่ชอบเบอร์ไหนพี่ปรับเอากว้างน้อยกังวานแค่ไหนพี่ปรับเอา ส่วนตัวผมแค่ทดลองเฉยๆนะครับ วิธีการต่อง่ายๆนะครับ เสียเคมีปัญหาเอากลับมาอ่ะหรือถ้าใน mix ย้ำใหม่ ถ้าใครไม่ชอบใน mix ก็มาใช้นอก หรือจะใช้ทั้งใน mix แล้วก็เอฟเฟกนอกก็ได้ ที่เราทดลองกันอยู่จะเป็นไมโครเวฟโฟของ TADA นะครับ ตัวนี้จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียงนะครับ เอฟเฟกชัดๆเลย ชื่อฮอ นะครับ อ่าเราแค่ทดลองเฉยๆ ส่วน ถ้าใครชอบ ใน mix ด้วยเสียดายเสียงใน mix นะครับ เราก็เลือกเอาเป็นเบอร์ที่เราชอบ เจ็ด ฮัลโหลทดสอบ สวัสดีครับ เช็คเช็ค เป็นไง นะครับ อยู่ที่เราเลยว่าเราชอบเยอะชอบน้อยชอบใสชอบ reverb พอชอบอะไรต่างๆ นานาชอบได้เลยนะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะฮะ TADA ไมโครเวฟโฟนะครับ ตัวนี้ลูกเล่นดีมากนะครับ สนใจยังไงมาที่ร้านนะครับ มีราคาพิเศษแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคคุณพี่ ชัดเจนนะ อ่ะคุณพี่ก็เข้าใจแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ